ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Hogwarts Legacy คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ตัวละครของเราได้เข้ามาเรียนในฮอกวอตส์ในชั้นปีที่ ห้า และพบว่าตัวเองมีพลังในการมองเห็นร่องรอยของเวทมนต์โบราณทำให้เราถูกแลนล็อกที่คิดจะก่อสงครามกับเหล่าผู้ใช้เวทมนต์ต้องการตัว แต่เส้นทางของเราก็พามาเจอกับการทดสอบมากมาย และได้หนังสือเล่มหนึ่งกลับมาจากห้องลับใต้ห้องสมุดของโรงเรียน จากนั้นเมื่อขึ้นมาที่ห้องสมุด เราจะพบว่าเซบาสเตียนยอมรับผิดแทนเราจริงๆทำให้เรารอดตัวมาได้ เราเลยเอาหนังสือกลับมาให้อาจารย์ฟิกแต่เมื่อเปิดดูเขาก็พบว่ามีหน้าหนึ่งของหนังสือมันหายไป ถึงอย่างนั้นอาจารย์ฟิกก็จะขอศึกษาหนังสือส่วนที่เหลือก่อน และเขายังต้องเดินทางไปกระทรวงเพื่อคุยเรื่องการตายของจอร์จอีกด้วย ส่วนเราก็ต้องเข้าเรียนอีกสองวิชา คือวิชาสมุนไพรของอาจารย์กาลิก และวิชาปรุงยาของอาจารย์ชาร์ป ซึ่งจะเป็นการสอนการใช้ไอเทมเพื่อช่วยในการต่อสู้นั่นเอง จากนั้นเราจะได้คุยกับแนตตี้เพราะเธอรู้เรื่องที่เราต่อสู้กับโทรเพื่อปกป้องฮอกมีดและเรื่องที่วิกเตอร์กับฮาโลต้องการตัวเรา แต่ซีโลนาช่วยปกป้องเอาไว้ เธอเลยได้รับแรงบันดาลใจและอยากลุกขึ้นสู้กับฮาโลเพื่อปกป้องพื้นที่นี้ซึ่งเป็นบ้านใหม่ของเธอบ้าง โดยเรื่องนี้จะเป็นการตัดกำลังวิกเตอร์และแลนล็อกไปในตัวด้วย เธอเลยจะไปสืบเรื่องนี้และจะกลับมาบอกเราอีกที จากนั้นจะเข้าสู่การตามหาหน้ากระดาษที่หายไป โดยแต่ละบ้านจะมี quest ที่แตกต่างกันครับ บ้าน grffindor เราจะได้เจอกับนิกหัวเกือบขาด เขามีเบาะแสเรื่องหน้ากระดาษที่หายไปเพราะได้ยินกลุ่มผีหัวขาดคุยเรื่องนี้กัน เขาเลยบอกให้เราเข้าไปเอาเนื้อย่างเน่าในห้องครัวมาให้ เพื่อที่ทั้งคู่จะได้เข้าไปในชมรมผีหัวขาดได้ ซึ่งนิกจะไม่ได้รับการต้อนรับที่ดีนัก เพราะเขาแค่หัวเกือบขาดเท่านั้น ส่วนเราจะต้องเล่นเกมหาหัวที่ซ่อนอยู่ในกองฟักทอง หลังจากชนะเราจะได้เจอกับริชาร์ดแจ็คดอลที่เป็นคนขโมยหน้ากระดาษนั้นมาจากพีฟตอนที่เขายังมีชีวิต บ้าน ravenclaw เราจะได้รับการติดต่อจากโอลิแวนเดอร์ที่อาจารย์ฟิกเล่าเรื่องหนังสือให้เขาฟัง เขาจะพูดถึงไม้กายสิทธิ์ที่หายไปเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งป้าทวดของเขาคิดว่าคนที่ขโมยมันไปคือริชาร์ดแจ็คดอลที่เคยมาทำงานที่นี่ก่อนที่เขาจะหายตัวไป และเขายังเคยได้ยินด้วยว่าริชาร์ดได้หน้ากระดาษบางอย่างมาจากพีฟ โอลิเวนเดอร์เลยขอให้เราสืบหาตัวริชาร์ดเพื่อที่เราจะได้หน้ากระดาษ ส่วนเขาก็จะได้ไม้กายสิทธิ์ที่หายไปคืนมา หลังจากแก้ปริศนาบนหอคอยในฮอกวอตส์ที่ริชาร์ดสร้างเอาไว้ เราก็จะได้เจอกับวิญญาณของเขา บ้าน hufflepuff เราจะได้คุยกับรูปภาพของเอลดริกดิกอรีที่จะขอให้เรามาช่วยสืบคดีเก่าที่ยังปิดไม่ลง ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับหน้ากระดาษที่หายไปด้วย เขาเลยส่งเราไปหาเฮเลน หลานของเขาที่เคยเป็นมือปราบมาร เธอเล่าว่าเมื่อนานมาแล้ว หลังจากที่ริชาร์ดได้พบกับเด็กสาวชื่อแอน เขาก็หายตัวไปและไม่เคยมีการพบศพของริชาร์ดเลย แต่คดีนี้ก็ถูกตัดสินว่าแอนเป็นฆาตกร ซึ่งเธอให้การเอาไว้ว่าริชาร์ดสัญญาว่าจะพาเธอไปประจนภัยตามข้อมูลในหน้ากระดาษที่เขาได้มาจากพีฟโดยตั้งเงื่อนไขไว้ว่าเธอจะต้องแก้ปริศนาที่เขาสร้างเอาไว้เพื่อพิสูจน์ตัวเองซะก่อน ซึ่งเธอไม่เคยทำสำเร็จเลยไม่ได้ออกเดินทางไปกับริชาร์ดด้วย ส่วนวิญญาณของริชาร์ดก็หายตัวไปไม่นานหลังจากที่เขาปรากฏตัว แต่เมื่อไม่มีหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่แอนพูดเป็นเรื่องจริง เธอก็ถูกส่งตัวไปอัสคาบัน ซึ่งเฮเลนเล่าว่าหลังจากผ่านไปหลายปี ตอนนี้แอนน่าจะไขปริศนาแรกที่ริชาร์ดสร้างเอาไว้ได้แล้ว แต่จิตใจของเธอก็ถูกทำให้บิดเบี้ยวด้วยชีวิตในอัสคาบันด้วยเช่นกันทำให้ในตอนนี้แอนไม่ยอมพูดคุยกับใคร เฮเลนเลยคิดว่าเธออาจจะยอมคุยกับเราที่มีความเกี่ยวข้องกับหน้ากระดาษเหมือนกันก็ได้ ทั้งคู่เลยเดินทางไปอัสคาบันเพื่อไขปริศนานี้ เมื่อมาถึงผู้คุมวิญญาณก็โจมตีทั้งคู่ทันที แต่เฮเลนก็ไล่พวกมันไปได้ และได้คุยกับแอนซึ่งเธอไขปริศนาของริชาร์ดออกแล้วจริงๆ แต่เธอจะพูดเป็นปริศนา ซึ่งเราสามารถเข้าใจมันได้ ส่วนเฮเลนที่เดินเข้าไปใกล้จะถูกแอนทำร้ายทำให้เราต้องเดินทางต่อตามเบาะแสที่แอนให้มาตามลำพัง และได้เจอกับวิญญาณของริชาร์ดในที่สุด บ้าน slytherin เราจะได้รับการติดต่อจากสโครปเอลฟ์ผู้รับใช้ตระกูลแบล็กเขาจะเล่าว่าอพอลโลเนียแบล็กที่เสียชีวิตไปเคยเป็นนักเรียนฮอกวอตส์เมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อน ซึ่งเธอเคยพูดถึงหน้ากระดาษที่หายไปอย่างตื่นเต้น และสโครปเชื่อว่าเธอเอามันเข้าไปในถ้ำส่วนตัวของเธอด้วย เขาเลยบอกที่ตั้งของถ้ำนั้นให้กับเรา และขอให้เราช่วยเอาแหวนของตระกูลแบล็กกลับมาให้เขา เพราะเขาอยากจะเอามันไปเป็นของขวัญให้ครูใหญ่แบล็กแต่แทนที่จะได้เจอกับหน้ากระดาษ เรากลับได้เจอกับวิญญาณของริชาร์ดในนั้นแทน ซึ่งเขาเล่าว่าเขาเคยพยายามจีบอพอลโลเนียโดยการขโมยของมากมายมาให้เธอ แต่เขาขายแหวนตระกูลแบล็กไปนานแล้ว และริชาร์ดก็เข้าใจว่าอพอลโลเนียไม่ได้สนใจหน้ากระดาษนั้น เขาเลยคิดจะพิสูจน์โดยการเดินทางตามข้อมูลในหน้ากระดาษ และตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ รู้ตัวอีกทีตัวเองก็กลายเป็นผีหัวขาดไปซะแล้ว และในเมื่อเราต้องการหน้ากระดาษที่หายไป ริชาร์ดก็ตกลงจะพาเราไปถ้ำที่เขาตาย หลังจากไขปริศนาภายในถ้ำเราก็จะได้เจอกับร่างของริชาร์ดที่เหลือแต่กระดูกกับหน้ากระดาษที่หายไป และสิ่งที่ฆ่าเขาก็คือเหล่าอัศวินที่ทำหน้าที่ปกป้องพื้นที่นี้นี่เอง หลังจากเอาชนะมาได้ เราก็จะเดินผ่านประตูเวทมนต์ที่อยู่ด้านในสุด และได้คุยกับอาจารย์แบล็คแฮมในรูปภาพ เขาเป็นคนที่สร้างบททดสอบทั้งหมดที่เราเจอ เพื่อคัดหาผู้ที่สามารถมองเห็นเวทมนต์โบราณได้ ซึ่งก็คือเรา เขาเรียกห้องนี้ว่า Map Chamber หรือห้องแผนที่ ทั้งที่ห้องนี้ไม่มีแผนที่อะไรเลย และถามหาหนังสือที่อยู่กับอาจารย์ฟิก แต่เราไม่ได้เอามาด้วย เขาเลยบอกให้เรากลับไปเอาหนังสือมาก่อน ซึ่งเมื่อเดินออกมาจากห้องแผนที่เราก็พบว่าที่ตั้งจริงๆของมันอยู่ใต้โรงเรียนฮอกวอตส์นี่เอง จากนั้นเราจะไปเข้าเรียนวิชาขี่ไม้กวาดของอาจารย์โคคาวาระหว่างรออาจารย์ฟิกกลับมาจากกระทรวง ตามด้วยการมาคุยกับเซบาสเตียน เพราะเขาอยากพาเราไปห้องลับอันเดอร์ครอฟที่เขากับโอมินิสเพื่อนสนิทใช้ในการฝึกฝนคาถาต่างๆ แต่เขาสัญญากับโอมินิสไว้ว่าจะเก็บเรื่องห้องนี้เป็นความลับ เขาเลยขอให้เราอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกโอมินิส แต่ทันทีที่ออกมาจากห้องโอมินิสก็เจอเราและรู้ความจริงทันที ซึ่งเขาก็ไม่พอใจจริงๆ ตามด้วยการมาเจอกับอาจารย์วิสลีย์ที่เรียกเรามาเพื่อพาไปห้องต้องประสงค์ ที่เธอกับดีกเอลของเธอหาเจอตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นนักเรียน แต่เราก็หามันเจอก่อนที่อาจารย์จะมาถึงซะอีก ซึ่งห้องนี้จะมีรูปร่างเปลี่ยนไปและมอบสิ่งที่คนคนนั้นต้องการ เธอเลยอยากให้เราใช้ห้องนี้เพื่อช่วยให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้น นี่จึงกลายเป็นเหมือนห้องส่วนตัวของเราที่จะใช้ทำเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตีของ ปลูกผักหรือปรุงยา จากนั้นเราจะกลับมาหาอาจารย์ฟิกเพื่อเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาไม่อยู่ และเอาหนังสือลงไปที่ห้องแผนที่ด้วยกัน ซึ่งเหตุผลที่อาจารย์แล็กแฮมบอกให้เราเอาหนังสือมาด้วย ก็เพราะว่ามันถูกใช้เป็นกุญแจเพื่อทำให้แผนที่ปรากฏขึ้นมาบนพื้นนั่นเอง โดยแผนที่บนพื้นจะแสดงจุดที่เราต้องไปรับการทดสอบของเหล่าอาจารย์รุ่นก่อนที่เรียกตัวเองว่า The Keeper โดยเหตุผลเดียวกันกับที่พวกเขาเคยบอกกับมอร์กานาคนั่นคือการศึกษาอย่างถ่องแท้และพิสูจน์ตัวเอง เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้ใช้เวทมนต์โบราณได้อย่างถูกต้อง แต่อาจารย์ฟิกก็บอกว่าตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาแล้ว เพราะแรนล็อกกำลังตามหาสิ่งที่แร็กแฮมซ่อนเอาไว้เหมือนกัน อาจารย์แร็กแฮมเลยบอกสถานที่การสอบครั้งแรกกับเราทันที
It looks
ที่แรกคือหอคอยไม่ไกลจากฮอก วอตส์ซึ่งตอนที่เรามาถึงทหารกอบลินของแลนล็อกก็มาถึงที่นี่แล้วเช่นกัน
Perhaps your young friend.
หลังจากผ่านการทดสอบมาได้ เราจะได้เห็นความทรงจำของแร็กแฮมในอ่างเพนซีฟ มันจะเล่าถึงตอนที่แร็กแฮมสอนวิชาให้กับมอร์กานาคซึ่งเธอก็ทำได้ดี แต่มอร์กานาก็ทำหน้าเศร้า และบอกว่าตั้งแต่พี่ชายของเธอตายไป สภาพจิตใจของพ่อก็ย่ำแย่มาตลอด จนตอนนี้เขาไม่ยอมคุยกับใครเลย และสิ่งที่แร็กแฮมกำลังสอนเธออยู่ก็ไม่สามารถช่วยพ่อของเธอได้ เธอเลยคิดจะหาทางใช้เวทมนต์โบราณทำให้ความเจ็บปวดของพ่อหายไป
Him as if
แต่แร็กแฮมปฏิเสธความคิดนั้น เพราะจิตใจที่สงบคือสิ่งที่เขาต้องสร้างขึ้นมาเอง ไม่ใช่การใช้เวทมนต์บังคับให้ได้มา นอกจากนี้อารมณ์ความรู้สึกยังเป็นสิ่งที่ซับซ้อน การเข้าไปยุ่งกับมันจึงอาจส่งผลที่ไม่คาดคิดตามมาก็ได้ และความเจ็บปวดของพ่อก็ไม่ใช่สิ่งที่มอร์กานาจำเป็นจะต้องแบกรับเอาไว้ จากนั้นเวลาก็ผ่านไป มอร์กานากลายเป็นศาสตราจารย์ที่ฮอกวอตส์ในวิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ซึ่งเธอก็ชวนทุกคนไปที่บ้านของเธอคืนนั้น เพราะเธอมีบางอย่างที่อยากให้พวกเขาได้เห็นครับ
Very well.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ